ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า แล้วค่ะของกิจกรรมจิตอาสากล้าแผ่นดินจาก สี่ ภาคนะคะรวมตัวกันทำกิจกรรมอาสาทาสีโรงเรียนให้กับน้องๆในจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมส่งต่อหัวใจอาสาจากรุ่นพี่กล้าสู่รุ่นน้องติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินค่ะ
คำว่าจิตอาสาของมิวนะคะก็คือ ใจเราเลือกที่จะทำด้วยตัวเองอะค่ะมันก็คือจิตอาสาแล้วไม่ว่าจะช่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำหรับมิวก็ถือว่าเป็นจิตอาสาแล้วค่ะ
บางอย่างที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ย ที่ครูเขาสอนเนี่ยมันก็จะเป็นวิชาการ แต่เรื่องจิตอาสาเนี่ยมันเป็นวิชาชีวิตของการอยู่ร่วมกันในสังคม ที่เราขับเคลื่อนมาได้ตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาก้าวสู่ สิบเก้า ปีนี้อย่างเมื่อวันก่อนที่เราลงไปโรงเรียนของน้องที่เราไปทาสีไปแต้มสี เราไม่คิดหรอกว่าเด็ก สามสิบ โรงเรียนที่ต่างคนต่างมา สี่ ภาค พูดกันคนละภาษาคนละสำเนียง แต่พอให้โจทย์หนึ่งวันลงไปทำให้กับน้องเนี่ยเราเห็นแล้วเรายังตกใจเลยว่าทำได้ขนาดนี้เชียวหรือ
สิ่งที่ได้จากค่ายนะคะอย่างแรกเลยเราได้เพื่อนค่ะเพื่อนมาจากหลายจังหวัดยังได้ ฝึกตัวเองด้วยฝึกความอดทนฝึกความมีวินัยฝึกความรับผิดชอบ
เราไปทำสนามวอลเลย์บอลครับโดยการทาสีสนามใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็มีการทาสีรั้วโรงเรียนครับสำหรับเราแล้ว เราให้เขาเขาดีใจมากครับ
เรารู้สึกว่ามีความสุขมากครับ ที่ได้เห็นรอยยิ้มจากผู้ที่ได้รับเพื่อนๆนี่ แต่ละภูมิภาคต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์ที่เด่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขมากครับได้เห็นเพื่อนๆ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งมาอยู่ด้วยกัน
เป้าหมายจริงๆของการจัดงานรวมพลังกล้าแผ่นดินเนี่ยเราต้องการให้เขาให้เด็ก ครูเราพระเราที่ทำงานร่วมกันมาตลอดหนึ่งปีเนี่ยต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ มาเจอกันแล้วก็มาให้กำลังใจกัน พอมาเจอกันหลายปีเข้าหลายปีเข้าเราก็เลยมาแยกย่อยเป็นสามก้าหนึ่งน้องก้าน้องก้าก็คือเด็กปัจจุบันพี่ก้าก็คือพี่ที่ทำงานแล้วไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้กลับมามีเวลากลับมาเจอกัน แล้ววันนี้เรามีเยอะมากเรียกว่ากล้าแก่เขาเคยผ่านการอบรมบ่มเพาะผ่านชีวิตสุขทุกข์ของการทำงานเขา เขามีพลัง อยากให้เขามาปล่อยพลังบวกให้กับน้องๆ
เด็กกล้าแผ่นดิน ในวันนั้นเราได้เรียนรู้ เขาเรียกว่าที่ไม่ใช่เป็นวิชาที่อยู่ในห้องเรียน เราได้เรียนรู้ทักษะชีวิตต่างๆ เราก็เหมือนมามอบกำลังใจในฐานะที่เราเนี่ยก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะคะ เรารู้ว่าการทำงานเนี่ยบางทีมันย่อมมีอุปสรรคนะคะ เราก็มาเติมไฟเติมกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ในฐานะที่เป็นพี่พี่พี่กล้าแผ่นดินคนหนึ่งครับ ก็พยายามมาเติมแรงใจให้กับน้องๆในยุคสมัยนี้ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีลู่ทางไม่ต้องหลงผิดในทางที่ที่น้องต้องก้าวเดิน
เขาเขารู้สึกว่าตัวเองมีมีมีค่าเราไม่ได้ตื้นตันใจเพราะเราได้รางวัลคนนั้นได้รางวัลอันนี้เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งส่วนประกอบเราเห็นเด็ก เหมือนคนที่อยากจะวิ่งต่อ อยากจะเดินต่อ แล้วก็บางทีเดินคนเดียวมันมันมันเปลี่ยวใจพอมามีพี่มาให้กำลังใจมาเจอพระอาจารย์บอกมาเจอเพื่อนมาเจอครูมาเจอช่องทางมันไปต่อได้ ไม่ใช่แค่ให้ไปทำงานกล้าอาสานะแต่อยากให้เขากล้าที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างงดงามนี่คือความตั้งใจของกล้าแผ่นดินที่มีทั้งกล้าใหม่กล้าเก่าแล้วก็กล้าแก่